สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะฝ้ายก็มีเซรั่มบำรุงผิวตัวหนึ่งอยากจะมาแนะนำบอกต่อให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ใช้เองมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกว่าชอบมากๆเลย แล้วก็บำรุงผิวหน้าของเราได้ดีมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ
นี่คือ AOTURA Universal Hya C Advanced Serum ค่ะ เป็นเซรั่มไฮยาบวกวิตามินซีนะคะ เป็นเซรั่มที่มีกลิ่นหอมของดอกกุหลาบอ่อนๆนะคะ เซรั่มตัวนี้เนื้อบางเบาค่ะทุกคน อุดมไปด้วยวิตามินซีเข้มข้นเลยนะคะ ช่วยให้ผิวดูเอิบอิ่มชุ่มชื้น สีผิวดูสดใสขึ้น จุดด่างดำดูจางลงนะคะ ผิวก็ดูเปล่งประกายและดูอ่อนกว่าวัยด้วยค่ะ แถมตัวนี้นะคะยังช่วยทำให้สีผิวของเราเรียบเนียนแล้วก็สม่ำเสมอด้วยนะคะ เนื้อเซรั่มเนี่ยบางเบาเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยละค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อมาลองใช้กันนะคะสำหรับเซรั่ม AOTURA ขวดนี้ฝ้ายใช้แล้วไม่แพ้นะคะ และที่สำคัญบำรุงผิวหน้าได้แบบดีมากๆเลยนะคะ